ตำรวจน้ำดีมีมากมายครับแต่ตำรวจส่วนใหญ่ พวกเขาไม่มีโอกาสที่จะได้เติบโต ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมร่มธรรมขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้กับผมขออนุญาตอภิปรายในญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้รัฐบาลให้รัฐบาลดำเนินการต่อไป ท่านประธานครับตำรวจถือเป็นอาชีพที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทำหน้าที่ป้องกันและปราบปรามโจรผู้ร้ายคอยรักษากฎหมายทำให้บ้านเมืองสงบสุขโดยเมื่อใดครับที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนก็จะนึกถึงตำรวจเป็นลำดับแรกๆที่อยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน ในความรู้สึกแล้วครับตำรวจถือเป็นอาชีพที่เสียสละและมีเกียรติถือเป็นฮีโร่ของพี่น้องประชาชน และถ้าท่านประธานได้ถามเด็กๆครับว่าอาชีพในฝันเมื่อโตขึ้นมาอยากเป็นอะไรหนึ่งในคำตอบนั้นก็เป็นอาชีพตำรวจอย่างแน่นอนครับผมจึงขออนุญาตเริ่มต้นโดยการชื่นชมและขอบคุณตำรวจหลายๆท่านครับที่ท่านได้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตลอดที่ผ่านมา แต่ความเป็นจริงในปัจจุบันครับท่านประธานครับก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจว่าตำรวจบางท่าน บางส่วนไม่เป็นอย่างนั้นครับภาพความเป็นจริงกับตรงกันข้ามกับในอุดมคติอย่างสิ้นเชิง แค่เฉพาะในช่วงนี้ครับท่านประธานครับปัญหาของวงการตำรวจถูกนำเสนอผ่านสื่อแทบทุกสำนักทั้งบนช่องทางออนไลน์และบนหน้าข่าวหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวตำรวจถูกยิงในงานเลี้ยงวันเกิดกำนันชื่อดังครับที่มีตำรวจหลายนายอยู่ในเหตุการณ์ข่าวตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ ไปจนถึงความขัดแย้งระหว่างตำรวจใหญ่และการแต่งตั้งตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นอกจากนี้ครับยังมีข่าวปัญหาเรื่องส่วยเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง ซึ่งเป็นที่รับรู้และที่เอือมระอาของสังคมไทยมาอย่างยาวนาน ท่านประธานครับ ในจังหวัดพัทลุงเองครับก็มีข่าวที่เกี่ยวกับตำรวจอยู่บ่อยครั้งครับในปีนี้โดยเฉพาะข่าวคดีโกงสหกรณ์ตำรวจพัทลุง ทำให้เกิดความเสียหายมูลค่ามากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาททำให้เจ้าหน้าที่และครอบครัวของเขา ลำบากเป็นจำนวนมากครับ หากพูดให้ชัดๆครับท่านประธานครับที่ผ่านมาตำรวจมีข่าวในภาพลบ เริ่มตั้งแต่การทุจริตการสอบคัดเลือกเข้ามาเป็นตำรวจการปฏิบัติหน้าที่ไปจนถึงการเลื่อนเลื่อนขั้นและแต่งตั้งตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ท่านประธานที่เคารพครับแม้ที่ผ่านมาจะมีความพยายามในการแก้ไขปัญหาและปฏิรูปองค์กรตำรวจแต่กลับไม่เคยประสบความสำเร็จและไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทำให้พี่น้องประชาชนต้องจำทนอยู่ในสังคม ที่องค์กรซึ่งมีหน้าที่ประดุงความยุติธรรมอย่างองค์กรตำรวจไม่สามารถแม้แต่จะช่วยเหลือองค์กรตัวเองและไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ ซึ่งต้องบอกว่าภาพลักษณ์ของตำรวจในปัจจุบันครับ อยู่ในช่วงที่ตกต่ำสุดๆครับ จากความเป็นจริงที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้ครับจึงทำให้เกิดความไม่มั่นใจจากประชาชนครับว่า ในปัจจุบันแล้วตำรวจยังเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือเป็นผู้พิทักษ์ใคร ยังเป็นที่พึ่งของประชาชนในยามเดือดร้อนได้หรือไม่หรือกลายเป็นคนที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนแทนยังเป็นผู้ที่คอยรักษากฎหมายหรือทำผิดกฎหมายเสียเองและที่สำคัญครับตำรวจยังเป็นฮีโร่ในสายตาประชาชนอยู่หรือไม่หรือได้กลายเป็นผู้ร้ายในสายตาของพวกเขาไปเสียแล้ว ผมขอพูดตามตรงครับว่า ตำรวจบางส่วนได้ดับฝันในอาชีพของเด็กๆดับความหวังของประชาชนในประเทศนี้ไปเสียแล้วครับ ท่านประธานครับสำหรับปัญหาดังกล่าวมีงานวิจัยเรื่องจริยธรรมในวิชาชีพตำรวจโดยงานวิจัยนี้ระบุว่าสาเหตุที่ทำให้องค์กรตำรวจมีปัญหาด้านจริยธรรมมากที่สุดประกอบไปด้วยประเด็นดังนี้ครับหนึ่งครับปัญหาค่าตอบแทนที่ไม่เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและค่าครองชีพส่งผลให้เกิดการแสวงหาผลประโยชน์อื่นๆจากการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบสองครับปัญหาการแต่งตั้งโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมทำให้ความก้าวหน้าในอาชีพไม่ได้ถูกพิจารณาจากความสามารถแต่ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้บังคับบัญชาและการซื้อขายตำแหน่งโดยใช้เงินที่ได้จากการทุจริตมาอีกทีครับสามครับปัญหาการแทรกแซงจากผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นและนักการเมืองหรือระบอบอุปถัมภ์ที่ทำให้เกิดการปกป้องผลประโยชน์และรับใช้ผู้มีอำนาจมากกว่าผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน สี่ครับปัญหาค่านิยมและระบบผิดๆที่ถ่ายทอดกันมารุ่นสู่รุ่นในวงการตำรวจและถูกมองว่าพฤติกรรมละเมิดศีลธรรมเป็นเรื่องปกติที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ห้าครับคือปัญหาการขาดมาตรการตรวจสอบและลงโทษอย่างจริงจังรวมถึงประชาชนไม่สามารถเข้าถึงช่องทางการร้องเรียนที่มีประสิทธิภาพได้ หกครับปัญหานี้สำคัญครับคือปัญหาการขาดจิตใจในการให้บริการประชาชนและสังคมทำให้เกิดพฤติการพฤติกรรมการข่มขู่คุกคามรีดไถและเลือกปฏิบัติกับพี่น้องประชาชน ซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้ครับคือสิ่งที่กำลังกัดกินและทำลายความน่าเชื่อถือความศรัทธาและชื่อเสียงขององค์กรตำรวจมาอย่างยาวนาน ดังนั้นครับท่านประธานครับเพื่อให้การทำให้องค์กรตำรวจกลับมาเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงผมขอเสนอแนวทางในการปฏิรูปองค์กรตำรวจซึ่งเป็นกระบวนการยุติธรรมขั้นต้นให้ดำเนินการดังนี้ครับ หนึ่งครับขอให้มีการปรับปรุงกระบวนการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายและเลื่อนขั้นตำแหน่งของตำรวจในทุกระดับชั้นโดยใช้ระบบคุณธรรมที่มีกำหนดการกำหนดระเบียบกฎเกณฑ์และคุณสมบัติที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมวัดผลได้จริง ไปจนถึงอาจจะมีการสอบแข่งขันอย่างเป็นธรรมโปร่งใสและตรวจสอบได้รวมทั้งต้องกำหนดมาตรฐานและบทลงโทษทางจริยธรรมอย่างเข้มงวดรัดกุมและเด็ดขาดครับ สองครับขอให้มีการปรับปรุงระบบค่าตอบแทนและสวัสดิการที่พี่น้องตำรวจควรได้รับให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจค่าครองชีพคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีและต้องสร้างหลักประกันความก้าวหน้าและความมั่นคงในอาชีพเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและสร้างความความเชื่อมั่นในอาชีพตำรวจครับสามครับขอให้มีการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่ทนต่อการทุจริตและการประพฤติมิชอบในองค์กรโดยขอให้มีช่องทางการแจ้งเบาะแส ที่รับประกันความปลอดภัยและรักษาความลับของผู้แจ้งเพื่อให้เกิดแรงจูงใจในการตรวจสอบโดยไม่สร้างบรรยากาศแห่งความบาดหมางครับ สี่ครับขอให้มีการปราบปรามอิทธิพลและระบบอุปถัมภ์ในวงการตำรวจอย่างจริงจังเพื่อลดการครอบงำจากผู้มีอำนาจท้องถิ่นหรือนักการเมืองและลดการแทรกแซงจากองค์กรภายนอกครับ ท่านประธานครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าหากรัฐบาลและองค์กรตำรวจเปิดใจรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นและยอมรับการมีอยู่ของการทุจริตการประพฤติมิชอบภายในองค์กรแสวงหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและพร้อมเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปผมเชื่อว่าสามารถกู้คืนความเชื่อมั่นความศรัทธาและความไว้เนื้อเชื่อใจจากพี่น้องประชาชนได้อย่างแน่นอนครับ ท้ายที่สุดครับอาชีพตำรวจก็จะกลับมาเป็นอาชีพในฝันของเด็กๆเป็นฮีโร่และเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อีกครั้งครับ ปัจจุบันครับท่านประธานครับมีคำเปรียบเทียบที่ว่าตำรวจเป็นเหมือนผ้าขี้ริ้ว ที่จะให้ใครรักใครชอบทุกคนก็เป็นไปไม่ได้ครับแต่เป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกบ้านต้องมีไว้ ผมจึงขอให้เราช่วยกันซักผ้าขี้ริ้วผืนนี้จากที่สกปรกขมุกขมัวให้กลับมาเป็นผ้าที่ขาวสะอาดอีกครั้งครับขอบคุณครับท่านประธานครับ